สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599 นะคะ วันนี้เราจะมาในคลิปเรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่อาจารย์ทำค่ะ อาจารย์ทำให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ เพราะว่าชาวมิถุนคะ คุณให้ความสำคัญกับเรื่องความรักค่ะ และคุณเป็นลัคนาราศีที่2ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของอาจารย์เมื่อเดือนที่แล้วเป็นจำนวน รองลงมาเป็นอันดับ2นะคะ ชาวมิถุนคุณคือผู้ที่เกิด ระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ สำหรับผู้ที่จะรับชมรับฟังในรูปแบบของลัคนาก็สามารถรับชมรับฟังได้ค่ะ และอาจารย์ก็ปักเว็บไซต์ไว้ที่ข้างล่างแล้วนะคะ คุณสามารถเข้าไปเช็คลัคนาของคุณได้นะคะ ว่าคุณเกิดลัคนาอะไร ตรงไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไปฟังคลิปของเรื่องราวความรักสำหรับ ลัคนาและราศีที่ตรงกับของคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวมิถุนหรือเมถุนนะคะ ไพ่ใบแรกมาก็ดีเลยนะคะ The Lovers The Fool The Chariot The Magician The Temperance โอเคค่ะ ชาวมิถุน เดือนนี้เรื่องราวของความรักของคุณนะคะ จริงๆความรักของคุณเดือนนี้ เดือนตุลาคมนี้คุณค่อนข้างจะดีนะคะ ดีมากๆเลย เห็นไหมคะ ตัวคุณเองอ่ะ คุณค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ การ ติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ กับคนรักของคุณนะคะ ค่อนข้างเยอะ คุณให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความรัก ในครอบครัวกับคู่รักของคุณ คู่ครองของคุณนะคะ ค่อนข้างจะมากค่ะ และตัวคุณเองก็เรียกร้อง จากเขามากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างจะ อยากได้รับความรู้สึกการดูแลเอาใจใส่หรือการใส่ใจจากคนรักคู่ครองของคุณน่ะในเดือนนี้ค่อนข้างจะมากนะคะ ออกแนว เราก็จะเรียกว่าคลั่งรักก็คงไม่ใช่ เพราะว่าดูตัวคุณค่อนข้างจะ ต้องการจากเขามาก แต่ไพ่ก็บอกแล้วล่ะค่ะว่าทำไมอ่ะคุณอ่ะต้องการจากเขามาก เพราะว่าดูคนรักของคุณสิคะเขาเป็น The Fool ว่ายังไงคะ ชิลเหลือเกิน ไปเที่ยวกับเพื่อน อยากทำอะไรก็ทำตามใจ อยากไปไหนก็ไป อยากอยู่กับเพื่อนยันมืดยันค่ำอยากเล่นเกม อยากไปเดินห้าง อยากไปกินอาหาร อยากไปแคมปิ้งกับเพื่อน อยากจะไปทำอะไรก็ไปทำหมดเลย ไม่สนใจคุณเลย เพราะฉะนั้นตัวคุณนะคะคุณก็เลยยิ่งโหยหาความรู้สึก กับเขา และยิ่งถ้าคนที่มีครอบครัวนะคะ ก็คือคุณสามีอะค่ะ ไม่ค่อยสนใจ <laughs> ไม่ค่อยสนใจเรื่องราวภายในบ้านเรื่องของภายในครอบครัวปัญหาต่างๆ นานาหรือใด ๆ ก็เป็นคุณที่จะต้องจัดการดูแลเอาใจใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเต้า อาหารการกินการดูแลบุคคลในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของสามีหรือของตัวเอง คุณจะค่อนข้าง หนักนะคะสำหรับเดือนนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยละความสัมพันธ์มันจะค่อนข้าง แย่นะคะ หรือในความรู้สึกของคุณก็คือ ใส่ใจน้อยไปไหมกรุณากลับมา <laughs> กรุณากลับมายืนอยู่ที่จุดเดิมเพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีความรู้สึกอย่างนี้ คุณจะมีความรู้สึกว่า กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตาที่ที่เราเคยอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็ sharing คือช่วยเหลือกันในการที่จะทำให้ชีวิตครอบครัว มันมีความสุข นั่นคุณก็เลย จะ แรงกับเขานิดนึงค่ะ อาจจะมีเรื่องของการตำหนินะคะ เรื่องของการบนเรื่องของการที่ ทำไมเปลี่ยนแปลงไปทำไมทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะไพ่ก็เลยบอกว่าตัวคุณน่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำนะ เพราะมันก็ถูกต้องถ้าเทียบแล้วดูคู่ของคุณสิกับตัวคุณน่ะกลายเป็นคุณแบกรับทุกอย่างเลยค่ะ แล้วดูคู่รักของคุณคุณหรือคุณสาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จินตนาการสูงส่งนะคะ บางทีเรื่องของแบบอยากจะทำนู่นทำนี่มาพูดคุยและโดยเฉพาะคุณสามีที่ทำงานเป็นแบบเป็นโปรเจกต์หรือทำงานลักษณะของการ trading นะคะ ก็จะ chill ก็จะแบบ control ไม่ได้ ตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเครียด มีเรื่องของรายได้เรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกภาระ คุณรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะ มันหนักในเรื่องของการหาเงิน หรือสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว หรือของลูกของคุณนะคะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่คุณมีคู่หรือคุณมีแฟน แฟนของคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกเช่นนี้เหมือนกันค่ะว่า เดือนนี้รู้สึกว่าฉันจะต้อง รับผิดชอบอะไรที่มันมากกว่าคุณ และตัวคุณก็จะดู คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่เป็นแฟนของคุณนะคะ เป็นคู่ของคุณอ่ะเขาก็จะรู้สึกชิล แต่ตัวคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณต้องแบกนั้นไพ่เลยบอกว่าสถานการณ์เนี้ยอยากให้คุณอ่ะ balance พูดคุยกัน เพราะไพ่สรุปของพวกคุณคือคุณจะต้องคุยกันค่ะ อย่างไรเสียเรื่องนี้คุณจะต้องคุยและปรับความเข้าใจไพ่บอกว่าหาทางออกนะคะ ผลสรุปว่าเราจะไปในทิศทางไหนสำหรับเรื่องราวความรักของคุณเพราะมันมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยเรื่องที่จะต้องปรับเข้าหากันในหลายๆลักษณะในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินการทองการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองค่ะไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องปรับเรื่องของคำพูดคำจาหรือลักษณะของการแสดงออกนะคะเพราะว่า เดือนก่อนๆน่ะคุณจะดูอ่อนหวานจริงๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนหวานนะ คุณมิถุนคุณอ่อนหวานน่ารักแต่เดือนนี้มันเหมือนคุณสะสมอะค่ะแล้วคุณก็เลย ดูก้าวร้าวดูพูดจาห้วนๆ ดูไม่น่ารัก ดูไม่ใช่มิถุนนะคะไพ่เลยบอกปรับตัวนิดนึงนะปรับตัวนะคะให้เป็นดัง magician เลยโอ้โห สิ่งใด ทำได้ทำสิ่งใด จะแบบ ลวงเขาได้ก็ลวง <laughs> ก็คืออาจจะต้อง แซงนิดนึงนะคะแกล้งทำนิดนึงเพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณในเดือนนี้มันสามารถเดินไปได้เพราะสุดท้ายแล้วไพ่บอกว่าคุณต้องคุยกันนะคะ หรือไม่ถ้ามันไปถึงจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆนะไพ่บอกเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะพักผ่อนสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะก็พาครอบครัวไปด้วยนะคะแต่ถ้าคนที่ยังเป็นคู่รักกันอยู่คุณก็ไปท่องเที่ยวกันเพียง2คนแต่สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีคุณลูกแล้วแล้วก็จะต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอาจารย์ก็แนะนำว่า คุณลองใช้เวลา คู่ร่วมกันนะคะ ในเดือนนี้อาจจะออกไปดินเนอร์นะคะที่ใกล้ๆเป็น มื้อดีๆสักมื้อริมแม่น้ำหรือว่าร้านที่โรแมนติกนะคะแล้วคุณ พูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน ดูซิว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่คุณรู้สึกว่ามันพัดพาคุณกันไปคนละทิศคนละทางอ่ะ มันจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างไรเพราะไพ่บอกแล้วค่ะว่าสุดท้ายคุณจะต้องคุย ไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่คุย ความรักของคุณค่ะ มันจะ control ค่อนข้างยาก มันจะไปในสถานการณ์และทิศทางที่พวกคุณรู้สึกว่า มันไม่โอเคไม่โอเคที่จะก้าวเดินต่อไปมันจะถึงขั้นที่คุณอาจจะต้องมีปากมีเสียงกันอาจารย์ก็ไม่อยากให้คุณมีปากมีเสียงกันนะคะเพราะว่าเรื่องราวของความรักเนี่ยยังไงซะมันก็ทำให้ทุกคนมีความสุขและโดยเฉพาะความรักของคนมีคู่ค่ะมีปากมีเสียงกันได้ค่ะสำหรับการ ถกกันเพื่อหาทางออกแต่ถ้าเกิด มันรุนแรงมากเกินไปมันก็จะทำให้ คุณและคู่ของคุณมัน suffer เจ็บปวดนะคะ ค่ะสถานการณ์ในเดือนนี้ของคุณจะเป็นเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณรอบคอบแล้วก็ กลับมาเป็นคนน่ารักนะคะ ถ้ามีอะไรที่มันโกรธแล้วคุณบอกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องลงมือแล้วเดือนนี้เพราะว่าฉันทนมานานแล้วไม่ไหวแล้วนะแล้วเดือนนี้เธอทำไมเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่สนใจอะไรเลย คุณจะจัดการเหรอจัดการไปเลยค่ะอาจารย์เข้าข้างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกคุณไม่ไหว คุณต้องปล่อยมันออกมาบ้างค่ะ ให้เขารู้สึกบ้าง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาก็ลันลาของเขาไปค่ะไม่ได้อะไรกับคุณเลยนะคะเขาไม่ค่อยรู้ตัวหรอกค่ะ โอเคค่ะ ชาวมิถุนอาจารย์ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับเรื่องราวความรักของคนมีคู่ในเดือนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ